พี่นุ่น น้องเจ็บนะ
เจ็บงั้นเหรอ แค่นี้มันยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำนี่แกใช้อะไรคิดเนี่ยถึงลาออกจากโรงเรียนแบบนี้
เรื่องจริงเหรอไอ้
ฉันเนี่ยโทรไปถามครูแกแล้วเขาบอกว่าแกเนี่ยไม่ได้ไปเรียนมาหลายเดือน นี่ ฉันเนี่ยอุตส่าห์ส่งเสียแกเรียนแกจะได้ไม่ต้องลำบากจะได้มีอนาคตดีๆแกรู้ไหมว่าฉันสองคนเนี่ยเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องส่งเสียแกเรียนอะ
รู้สิ หนูรู้ว่าพี่สองคนต้องลำบากเพื่อหนูขนาดไหน หนูเลยทำตัวไม่ให้เป็นภาระอยู่นี่ไง
ยายไอ้
พี่นุ่น พี่นุ่นอย่าตีน้องอีกเลยนะฉันขอร้องเถอะ
ปล่อยพี่ มันทำตัวแบบเนี้ยมันก็ต้องสมควรโดนแบบนี้ละ นี่กลับไปที่โรงเรียนแล้วไปบอกครูแกนะว่าแกเนี่ยจะยอมกลับไปเรียนต่อยอมซ้ำฉันก็ได้
ไม่ หนูจะไม่กลับไปเรียนต่อ
ทำไมล่ะไอ้
หนูทนเรียนหนังสือแบบสบายๆแล้วเห็นพี่สองคนลำบากไม่ได้หรอกนะ แล้วที่หนูไม่ไปเรียนเนี่ย ก็เพราะว่าจะไปหางานพิเศษ หาเงินมาจุนเจือครอบครัวเราไง
แต่นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของแกหน้าที่แกคือเรียนหนังสือเพื่ออนาคตแกไม่ต้องมาเป็นห่วงพวกฉันหรอก ชีวิตแกจะไปทางไหนอ่ะฉันเป็นคนกำหนดเอง
แต่นี่เป็นชีวิตของหนูนะ หนูโตแล้ว หนูตัดสินใจเองได้ พี่เลิกบังคับหนูสักทีเถอะ
ถ้าแกคิดว่าฉันบังคับแกเนี่ย แกก็ออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย พวกฉันเนี่ยจะได้เลิกเป็นห่วงแกสักที
ไอ้ เมื่อกี้ที่พี่นุ่นเขาพูดอ่ะมันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบนะ จริงๆพี่นุ่นเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะ ไอ้อย่าโกรธพี่นุ่นเลยนะ พี่นุ่นเมื่อกี้พี่นุ่นแค่โกรธน้องเฉยๆใช่ไหมใช่ไหม
สิ่งที่ฉันพูดออกไปเนี่ย ฉันคิดดีแล้ว
พี่นุ่น
ก็ดี หนูจะได้ใช้ชีวิตแบบมีอิสระสักที ไม่ต้องมีใครมาคอยบังคับ
ไอ้ อย่าไปเลยนะ ไอ้
ถ้าแกเลือกเดินออกจากบ้านฉันไปแล้ว ถือว่าแกกับฉันขาดกัน
ไอ้ ไอ้ ไอ้
คุณเฟิร์สจะทำอะไรอะคะ
เปล่า ฉันแค่เห็นเธอเหนื่อยอ่ะ มานั่งข้างบนก่อนสิ
ปล่อยฉันเถอะนะคะคุณเฟิร์ส ฉันต้องรีบทำงานต่อค่ะ
ช่างหัวงานมันเถอะนะไว้ทำที่หลังก็ได้ แต่ตอนนี้ฉันเหงาอ่ะ อยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
เออ อย่าดีกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณเตยมาเห็นเข้า เขาอาจจะเข้าใจผิดได้ค่ะ
เถอะนะกว่าเตยจะกลับเนี่ยก็ค่ำแล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราสองคนเนี่ย จะทำอะไรกัน
เออฉันว่าคุณเฟิร์สน่าจะรู้นะคะ ว่าอะไรควรหรือไม่ควรทำอะอย่าทำแบบนี้ดีกว่าค่ะ แล้ว ฉันก็มีแฟนแล้วค่ะ
งั้นก็ดีเลย เสมอกัน เธอไม่พูด ฉันไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้หรอก โอ๊ย โอ๊ย
นี่ทำอะไรกันน่ะ
เออ เตยไหนบอกว่าจะกลับค่ำๆไงจ๊ะ
ก็ใช่ แต่ถ้าฉันไม่กลับมาก่อนเนี่ย ก็คงไม่ได้เห็นว่าพี่กับยายไอซ์เนี่ยกำลังจะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณเตย คือคุณเฟิร์สเนี่ยเขาพยายามจะ
แกอย่ามาใส่ร้ายพี่เฟิร์สแฟนของฉันนะ ขี้ข้าอย่างแกเนี่ยคงหวังอยากจะสบายก็เลยให้ท่าเขาใช่ไหมล่ะ
ใช่จ้ะเตย ยายขี้ข้าเนี่ยมันให้ท่าพี่ แต่พี่ไม่ยอมเล่นด้วย เพราะพี่รักแค่เตยคนเดียว มันถึงกับยอมเอาตัวเข้าแลกเลยนะ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ หน้าไม่อาย
ดี คนอย่างแกเนี่ยต้องตบให้ยางอายมันออกมาซะบ้างคราวหลังจะได้ไม่ทำแบบนี้อีก
นี่พวกคุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ถึงฉันจะเป็นแค่แม่บ้าน แต่ฉันก็รักในศักดิ์ศรีของตัวเอง และจะไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีมันด้วย เพราะฉะนั้นฉันขอลาออก
เออ จะไปไหนก็ไป คนอย่างแกมันไม่มีหัวนอนปลายเท้าอยู่แล้วนี่ อยากออกไปไหนก็ไปเลย เชิญ
พี่นุ่นกับพี่วิกกี้จะเป็นไงบ้างนะ
ไอ้
พี่วิกกี้ พี่หาหนูเจอได้ไงเนี่ย
พี่ถามหากับคนแถวนี้เอาอะ ตั้งแต่ไอออกจากบ้านอะพี่ตามหาไอทุกวันเลยนะ
จริงเหรอพี่ แล้ว พี่นุ่นล่ะ
เอ้ยเนี่ย พี่เอาของที่ไอชอบมาให้เยอะเลย แล้วไอได้กินข้าวบ้างหรือเปล่าทำไมผอมลงเยอะเลยอ่ะ นั่งกินข้าวเถอะ
หนูก็ได้กินข้าวปกติแหละพี่ พี่ไม่เห็นหนูนาน
จริงเหรอ
พี่ก็เลยไม่ชินตามั้ง หืม ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยพี่ นี่ถ้ามีแกงส้มของพี่นุ่นนะ คงอร่อยมากกว่านี้
อืม ไม่มีใครทำแกงส้มอร่อยได้เท่าพี่นุ่นแล้วแหละ ถ้าแกอยากกินอ่ะ ก็กลับ
เออ พอดีว่าเดี๋ยวหนูมีงานต้องทำต่ออะ
งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาหาบ่อยๆ จะทำกับข้าวมาให้กินทุกมื้อเลย นี่พี่ก็ออกมานานแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่นุ่นก็จะสงสัยเอา กินข้าวเยอะๆนะ กินให้หมดนะ
เอ้ยยกหลอดไฟอะ หลอดไฟ เอาไว้งี้
หัวหน้าคะ คือ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอะค่ะ ฉันขอตัวกลับก่อนได้ไหมคะ
นี่เธอจะบ้าหรือไง ไม่เห็นหรือไงคนยิ่งน้อยๆอยู่เนี่ย ถ้าฉันให้เธอกลับเดี๋ยวคนอื่นก็ทำตามงานก็ไม่เสร็จกันพอดี
แต่ว่าที่ผ่านมาฉันตั้งใจทำงานตลอดเลยนะคะ แต่วันนี้ฉันไม่ไหวจริงๆอะค่ะ ฉันขอกลับก่อนได้ไหมคะ
แกอย่ามาสำออยมันมากนักได้ไหม ถ้าแกไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไล่ออก แล้วเงินค่าจ้างวันนี้ก็ไม่ให้ด้วย เอาไง จะทำไม่ทำ
ทำค่ะ ทำค่ะหัวหน้า
ก็แค่นั้นแหละ ทำงานให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จก็ไม่ต้องกินข้าว ไปเร็วๆช่วยยกไวๆดิ
โอ๊ย
ภาพ
ไอ้ เฮ้ยเป็นอะไรอะทำไมสภาพเป็นแบบเนี้ย
ไม่มีอะไรหรอกพี่ หนูแค่ซุ่มซ่ามสะดุดล้มเองอะ
มานี่เดี๋ยวพี่ช่วยนะ ไหนดูสิ เจ็บไหมเนี่ย
เหลือ320เองเหรอ งั้น วันนี้ไม่กินข้าวแล้วกัน กลิ่นหอมจัง พี่วิกกี้เอาข้าวมาให้แน่เลยอะ พี่วิกกี้วันนี้มีแกงส้มเหรอกลิ่นหอม พี่นุ่น
ขาที่เจ็บหายดีแล้วใช่ไหม ช่วงนี้แกดูผอมลงนะ รีบกินข้าวสิ
ขอบคุณจ้ะพี่นุ่น
งั้น พี่กลับก่อนนะ เออนี่ แกอยู่บ้านคนเดียวอ่ะก็ล็อกประตูให้แน่นหนาด้วยนะ
จ้ะพี่นุ่น
เออแล้วแกมีตังค์ใช้หรือเปล่า
มีจ้ะพี่นุ่น
พรุ่งนี้แกไปทำงานหรือเปล่าเนี่ย
พรุ่งนี้หยุดจ้ะ
แล้วพรุ่งนี้ แกอยากกินอะไรอีกไหม
แกงส้มจ้ะ
แล้ว
หนูคิดถึงพี่มากเลยอ่ะ หนูขอโทษนะ ที่ตอนนั้นไม่ฟังคำสอนของพี่อ่ะ ต่อไปนี้หนูจะไม่ดื้อกับพี่อีกแล้ว
พี่ต่างหากที่ไปบังคับแก พี่ไม่น่าไล่แกออกจากบ้านเลย พี่ขอโทษนะ ยกโทษให้พี่นะ
หนูไม่เคยโกรธพี่เลย หนูรักพี่นุ่นกับพี่วิกกี้มากนะ
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะนะ กลับไปอยู่ด้วยกันแบบสามพี่น้อง
พี่พูดจริงเหรอ
จริงสิ กลับบ้านกับพี่นะ
ไอ้ ไอ้กลับมาอยู่กับพวกพี่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่วิกกี้ ตอนนี้หนูกับพี่นุ่นเราปรับความเข้าใจกันแล้ว แล้ว ตอนนี้หนูก็รู้แล้วด้วย ว่าที่พวกพี่ทำทั้งหมดอ่ะ ก็ทำเพื่ออนาคตของหนู
พี่ดีใจจังเลยอ่ะ พี่อยากให้เราสามคนพี่น้องอ่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันทุกวันเลยนะ
ต่อไปนี้ เราจะอยู่ด้วยกัน โดยที่รับฟังกันและกัน พี่จะเป็นพี่ที่ดี เพื่อครอบครัวของเราจะได้อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขตลอดไปนะ